สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับหมากฮอสออนไลน์นะครับ หมากฮอสขั้นเทพนะครับ เล่นสองกระดานวันนี้ ดูซิว่าเราจะไปได้ขนาดไหนนะครับ ของเราก็จะเป็นหมากคว่ำนะครับหมากคว่ำ เขาต่อมากินสองก่อนเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับสองเท่ากันนะครับ เราดันไปก่อนครับ เขาต่อมาอีกแล้วนะครับ เราขึ้นไปครับ ไปให้สุดเลยนะครับ ไปครับ เขาต่อมาอีกแล้วนะครับ ไปครับ เรากักไว้ก่อนนะครับ เขาน่าจะเดินมาสิบสองนะครับ หมากนี้เราไม่ต่อนะครับ เราไปยี่สิบเจ็ดครับ เราจะแทรกกินเลยนะครับถ้าเขามาสิบหก เราแทรกครับ กินฟรีไปหนึ่งตัวครับ เกมนี้ของเราก็น่าจะชนะนะครับหมากเหนือกว่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเกมที่สองได้เลยนะครับ เกมนี้เราชนะใสๆนะครับ มาครับทุกท่านมากระดานที่สองแล้วนะครับกระดานหลังจากกระดานแรกเราชนะไปนะครับ เรามาเริ่มกระดานที่สองเลยนะครับ เขาจะแก้มือได้หรือเปล่า ต้องดูนะครับ กระดานนี้ครับ กระดานที่สองเป็นกระดานสุดท้ายครับ จะเล่นสองกระดานนะครับ ไปครับ เดินขึ้นไปครับ เป็นหมากฮอสไต่ระดับนะครับ ไปสิบแปดเลยครับ ไปสิบครับ เราจะชนะสองกระดานหรือไม่ เขาจะทำอะไรอีกแล้ว เขากินสอง คนละสามตัวนะครับ ตอนนี้ ไปครับเราไปสิบเก้าครับ เขาจะขึ้นมาดักหรือไม่ครับ เราต้องต่อออกก่อนนะครับ เราจะกินไปฝั่งสิบเอ็ดนะครับ ฝั่งซ้าย ไปครับ เราไปสิบหกดีกว่าครับ เราไปหาทางเข้าฮอตครับ เข้ากินแล้วครับ ไปครับ เข้าฮอตก่อนนะครับ เข้าฮอตก่อนได้เปรียบนะครับ หมากนี้ เข้ากินเลยครับ เราเข้าก่อนได้เปรียบนะครับ เราจับไปหนึ่งตัวครับ เราจับไปอีกตัวนะครับ ดูสิว่าเขาจะเดินหมากไหนนะครับ ตอนนี้หมากเสมอกันนะครับ สี่สี่ แต่เราได้เปรียบอยู่นะครับ เรามีฮอตครับ เกมนี้ก็ไม่น่าพลาดนะครับ กระดานนี้เราก็น่าจะชนะ ทั้งสองกระดานเลยนะครับ เราเข้ากินเลยครับ เรากินฝั่งนี้ครับ ก็กระดานนี้ไม่น่าพลาดนะครับ เราชนะไปสองกระดานครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ